สวัสดีครับเพื่อนๆลาวันพีซ Treasure Cruise ทุกๆคนครับ ผมอยู่กับผม Boyzteel Basic ครับ วันนี้เราอยู่กันที่ป่าฝึกฝนตาเหี่ยวนั่นเองนะครับ เราจะแย่งชิงเรือมาให้ได้ครับ แต่ว่าตัวละครของเรานั้นเลเวลถ้าไม่ตายไม่ max กันใช่ไหมติดปัญหานี้กันหลายคนเลยใช่ไหมครับ กับคลิปที่แล้วที่ผมทำให้ก็นั่นเรียกว่าเป็นตัวละครที่ฝึกฝนมาอย่างดีในการเพิ่มเลเวลท่าไม้ตายนะครับผม มันก็เลยผ่านได้สบายมากๆ เพราะฉะนั้นครับถ้าเพื่อนๆมีเลเวลท่าไม้ตายไม่ max เหมือนผมเนี่ย อย่างอุซบโกลเด้นปอนกับมิสเตอร์ทรีใช่ไหมบางคนนี่ไม่มีมิสเตอร์ทรีด้วยซ้ำครับ จะเล่นยังไงครับ วันนี้ครับมีอีกทีมหนึ่งครับที่น่าสนใจแล้วก็สามารถเอาชนะได้ครับ เป็นทีมลูฟี่เกียร์3นั่นเองนะครับคุณผู้ชม ซึ่ง เลเวลท่าไม้ตายของลูกทีมเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูทีละคนกันเลยครับ Mihawk ครับผมเลเวล max นะ แต่ว่าท่าไม้ตายชาร์จถึง 27 รอบ โอ้โห แบบนี้ครับ พอมีแวว พอมีแววไหมโอเคครับ กับ11เฮเมโปครับ ชาร์จท่าไม้ตาย 15 รอบด้วยการปลดโซ่ปลดโซ่ครับ แล้วก็นี่เลยอุซบโกลเด้นปอนพระเอกของเราครับตัว sup ที่แข็งแกร่งที่สุด 14 รอบด้วยกัน <laughs> นานเหมือนกันนะเนี่ย และนี่เลยครับอาลูบิด้าครับผมชาร์จ 15 รอบท่าไม้ตายเลเวล 1 นี่ไม่คิดจะ up กันเลยใช่ไหม <laughs> จัดไปเลยครับ ทีมแบบนี้ครับเรา ชดเชยท่าไม้ตายที่ชาร์จไม่ไหวเนี่ย ด้วย damage ที่สูงๆของลูฟี่เกียร์ 3 นั่นเอง จะสามารถเอาชนะได้หรือไม่ เดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันเลยครับคุณผู้ชม ซึ่งก็ต้องบอกว่าทีมนี้จะทำให้คุณผู้ชมรู้ซึ้งถึงความเป็นป่าฝึกฝนครับ โอ้โห แน่นอนครับป่าฝึกฝนเนี่ยเข้ามาเล่นโดยไม่เสียพลังครับ แต่ว่า area นั้นยากมากๆ มีกำแพงอยู่หลายชั้นเลย และที่สำคัญครับ ทีมลูฟี่เกียร์3เนี่ยพลาดได้น้อยมากๆ ถ้าพลาดบ่อยๆเนี่ยถึงชีวิตทันทีเลยตายแองแมงแน่นอนนะครับผมเอาเลยครับ เดี๋ยวเราจะได้รู้ซึ้งถึงคำว่าป่าฝึกฝนกันแล้วมา ตอนนี้ผมกำลัง ตีโคบี้แบบ ค่อยๆตีนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมต้องการชาร์จท่าไม้ตาย ต้องใช้ท่าไม้ตายทุกๆคนเลยใช่ไหมและยิ่ง Mihawk เนี่ยโหตีอะไรเนี่ย3 3 3 30กว่า turn ยังไม่ถึง 27 turn นั่นแหละครับผมมันนานใช่ไหมมันนานขนาดนั้นครับ เราก็เลยต้องไล่ชาร์จกันตั้งแต่ wave แรกๆเลย ตัวละครกากๆพวกนี้เลยครับ จะได้ชาร์จกันอย่างสบายใจแน่ สักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมดูกันไปเรื่อย แน่ตีกันชิวๆอย่างเงี้ยแหละครับ พอ turn หนึ่งเราก็ค่อยฟาดให้ร่วงไป ฟาดให้ร่วงไปเป็นไง นั่นแหละครับคุณผู้ชม เอาล่ะนะเจอโจรเยอะๆเยอะๆเหรอเยอะๆก็เก็บเร็วๆบ้างก็ได้นะครับ ให้เหลือสักคน2คนก่อน มาครับชาร์จท่าไม้ตายกันต่อแม่แรกๆอาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะครับแต่เพื่อ ชัยชนะของเราครับเราต้องทำครับมา สักนิดสักนิด มากับ wave ที่4เจอกับคาบาจิกับโมจินั่นเอง เอาละ เอาละ นี่ยังกดเล่นๆอยู่นะครับผมจะเห็นว่าผมก็ ยังไม่ได้กด perfect จริงจังนะฮะ เดี๋ยวจะหาว่าพี่บอยเอาจริงหน่อย นี่ป่าฝึกฝนนะ ก็เวฟแรกๆมันยังไม่ต้องเอาจริงไงครับ <laughs> ใจเย็นๆนะเดี๋ยวมันจะเกรงซะก่อนนะครับผมค่อยๆไป อย่าเกรงอ่ะ นี่คือเรื่องสำคัญเลยเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยจะผ่านอยู่แล้วนะครับผมโอ้โหตื่นเต้นเป็นไงตาย <laughs> ประจำนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเราต้องเล่นด้วยความ สบายใจครับอย่าไปเกรงมันครับ นะ เอาละครับผม เว็บที่8ครับ โจร3ดาวครับ ทุกตัวนี้น่าจะล็อกเรานะครับ เอาละ เจ้าหน้าไม้เจ้าหน้าไม้ชอบล็อกอุซบเรา ชอบล็อกอุซบเรานี่ โดน10เอกเนโป้ลูฟี่ต่อย ร่วงไป เว็บที่9ครับเจอกับนี่จูปักยื่นกับคุโรบิ กดมิสโชเฉย กดเกรทโชอีก <laughs> เดี๋ยวพี่บอยทำอะไร <laughs> นี่ยังไม่เอาจริงเหรอ <laughs> อะไรประมาณนี้ นะครับ ก็จริงอะยังไม่เอาจริงจริงเอาละ <coughs> มาครับครึ่งทางแล้วเจอกับวิลเลียนบาร็อกเวิร์ก แน่ เริ่มต้องเอาจริงแล้วยังเริ่มแล้วนะ โอ้โหเริ่มแล้วนะ เริ่มแล้วกดมิสโช เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวดิ เอาละครับเละไปแล้วครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร สักหน่อยสักหน่อยสัก 2,000 นะฮะ นิดหน่อยนิดหน่อย มา โอเค มาครับผมจากนี้ไปละของจริงเอสมาเตือนน้องชายด้วยความเป็นห่วงนะครับผมอ่ะยังไงครับกับเอสครับ แหมมีเกรดมาทำไมเนี่ย โอ้โหปลิวเลย ขนาดมีเกรดนะ เอาเลยครับผมนั่นเลยครับตายแบบเออกระเริกไปซะโอ้โหเตรียมกระสุนบาร์กี้ชนิดพิเศษยังไงเจอกระสุนไรเฟิลหน่อยเป็นไงมา ใครจะเตรียมได้ทันเจอนี่เข้าไปครับ อัดคนยักษ์ไรเฟิล ปลิวครับปลิวไปเยอะพอสมควร แบบนี้น่าจะอุ่นใจ เอาละครับผมบากี้ร่วงไปอย่างง่ายดายอ่ะเจอกับจังโก้คุโร่นั่นเอง กดพลาด กดพลาดแบบนี้ก็มอบสิครับ แต่ไม่เป็นไรมันยัง wave แรกๆครับคุณผู้ชมยังไม่มีผลกับเกมมากมายเอาละผมจะตีคุโร่ก่อนแล้วกัน ถ้าเพื่อนๆไปทำแบบนี้หลังๆเพื่อนๆจะหลับได้ภายในไม่กี่ turn นะครับผมเอาละครับมีคนหลับด้วยตอนนี้ โอเคครับจังโก้ยังหลับอยู่นะฮะผมก็เลยจะปลุกเขานิดนึง เฮ้ยปลุกกันแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าผมยังไม่เอาจริงนะครับ ทำอะไรเล่นๆมากเลย โอเคครับเพื่อความไม่ซีเรียสนะครับผมอ่ะเราเจอกับแก๊งดอนครีครับกระสุนพริก MH5 มาก่อนเลย เอาละครับผมตอนนี้กินเนื้อแล้วไม่ขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราตั้งใจตีกันดีกว่า ดอนครีเข้าไปครึ่งหลอดเลยทีเดียว เป็นไงจุกไหม จุกไหม จุกไหมกรอดทองนี่ทองเก๊ใช่ไหม เอาละครับทองเก๊แบบนี้ครับเดี๋ยวจะซัดให้ปลิวเลย เรียบร้อยครับ มาครับนี่เป็นอีกด่านหนึ่งที่หลายๆคนเอาชีวิตมาทิ้งไว้ตรงนี้จำได้ใช่ไหมมา เจอนี่หน่อยเป็นยังไง slip track สร้างเกราะอารูบิด้าขึ้นมาครับเพราะว่าเราจะรับ damage จากอาลองนั่นเองมาผมจะตีเจ้านี่ฮัตจังก่อนเลยหมึกฮัตจังฮัตจังเฮ้ย ส่ง damage ไปให้อาลองด้วยฟาดมา 1,200 ครับรับ damage ชิวๆครับคุณผู้ชม แน่ ไม่ต้องรีบด้วยนะ ตีให้เกือบตายก็พอ สุดๆไปก่อน แน่มีต่อให้ ปลิวไปอาลอง เอาละครับเรากำลังจะเจอของจริงแล้วนะครับเจอแก๊ง Little Garden หน่อยเป็นไง Miss Golden Week Color Trap โอ้โหเปลี่ยนสล็อตตรงข้ามทุกตัวเลยแล้วก็โจมตีมา 1,000 กับอีก 5 หน่วยแบบนี้ครับผมว่านะจะไม่ไหวเอานะครับผมมาอุซบ Golden Fawn เอาละครับลงค้อนกันไปแล้วนะครับผมเราจะไล่โจมตีกันเลย กดมิสโชว์กดมิสโชว์แหมแต่เป็นตัวที่4นะยังดียังดียังเป็นอะไรที่พอรับได้ <laughs> พอรับได้แหมปล่อยค้อนไปแล้วนะครับยังไม่ตึงขนาดนั้น โอ้โหมิสเตอร์ไฟปลิวเลยนะครับผมเจอลูกแก้วตรงสีเข้าไปเจ็บหนักครับ แบบนี้มาดีครับ มิสเตอร์ทรีนี่ มิสเตอร์ทรีนี่ถึกมาก ถึกมากถือเป็นตัวที่ต้องระวังเลยครับคุณผู้ชม ถึกนะเนี่ยดูดิตีไม่เข้าเลย ต้องลูกแก้วตรงสีนี่จะลดควบๆหน่อยนะฮะ เอาละครับเรียกว่า4 turn กับมิสโกลเด้นไม่ใช่มิสโกลเด้นอันนี้มิสวาเลนไทน์ครับมิสวาเลนไทน์นี่4 turn เลยเหรอ4 turn แบบนี้ครับผมว่าหาสล็อตเนื้อกันดีกว่านะครับ ตีให้ลดเลือดบ้างเดี๋ยวจะไม่ลดเลย <laughs> ตีกันหน่อยตีกันหน่อย นะครับมาครับสล็อตเนื้อมาแล้วชอบ เอาละ turn สุดท้ายอย่าพลาดนะ นั่นไง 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 นั่นไงโอ้ยต้องกด perfect ทันทีเลยเอาเลยครับผมตื่นเต้นกันมานี่ผมตื่นเต้นแล้วนะเนี่ยมาครับเจอไว้เอาของสโมเกอร์ครับโอ้โหโดนกันรัวๆเสียงหลงกันเลยทีเดียว <laughs> เอาละยังไงครับโดนล็อกกัปตันไปครับแบบนี้ครับผมก็เตรียมตัวแก้ทางมาแล้วกับนี่เลยดาบคุคุริ ปลดโซ่ออกมา ได้เวลาโจมตีทาชิงิกันแล้ว มาครับ สโมเกอร์มีเวลาอีก2 turn ครับคุณผู้ชม จะตีเขาเข้าไหม โอ้โห กดพลาดอีกแล้วนะครับ ไม่เป็นไรยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่อ่ะ แบบนี้ครับเราจะสู้ยังไงครับเรียกว่าสโมเกอร์ก็ตีแรงเหมือนกันนะ อ่ะใจเย็นๆครับ ร่วงไปวู้ฮู้ มาครับแก๊งมังกรปูครับคุณผู้ชม สู้ได้ไหมเนี่ย เรียกว่าศัตรูเยอะเหลือเกินนะครับ เราจะเล่นยังไงดีครับ เดี๋ยวนะ คิดก่อนคิดก่อนผมว่าจะใช้ท่าไม้ตายลูฟี่เก็บปูไปเลยดีไหม อ่ะ ผมว่าต้องเก็บปูเลยนะอ่ะดูกันครับเก็บปูครับ มาครับหมัดคนยักษ์ไรเฟิล เหลือมังกรให้ตัวเดียวนะครับ3 turn ด้วยกัน ดูสิจะร่วงไหม โอ้โหอย่างง่ายเลยผมว่าง่ายเลย 400,000 เข้าไปครับแรงน่าดู โอเคครับมังกรฟุบหลับไปแล้วนะครับผมนี่ผมชาร์จท่าไม่ตายกันทุกเม็ดเลยนะ มันจะได้ไม่ พลาดนั่นเอง นี่มีลูกแก้วตรงสีถึง2คนด้วยกันมาเจอกับ wave ที่ยากที่สุดแล้วนะครับผมเรียกว่าเราใช้ท่าไม้ตายไปกับ wave นี้เปลืองที่สุดแล้วแล้วก็ถ้าเราไม่มีพลังมากพอที่จะไปล้ม Mihawk เนี่ยก็เพราะ wave นี้นั่นแหละเอาละครับผมดาบดำสะบั้นเรือ เอาละแล้วข้อนี้เลยหมัดไรเฟิลคนยักษ์ โดนกันเข้าไปครับ รับโชค2ชั้นกันไปเลยเอาละฮะตอนนี้ลูกแก้วตรงสีสวยงามนะครับผมเราจะ ฟัดกับ <laughs> โซเงคิงแน่นอนนะครับว่ายังไง โอ้โหเปลืองมากๆนะครับกดพลาดไปนิดหนึ่งนะเนี่ยเอาละครับ สำหรับ นามิเหรอ นามินะครับเรียกว่าจะได้เวลาโจมตีเราแล้วนะครับ อ่ะจะตีนามิยังไงดีครับ โอเค ตีแบบนี้เหมือนเดิม ไม่รู้จะตียังไงแล้วโอ้โหกดมิส แล้วตอนนี้ครับเราเจอกับโซโลแล้วก็ซันจินั่นเองนะครับผม อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลย แบบนี้นะผมว่าอุซบโกลเด้นปอนเถอะ นะครับนี่ผมแก้ตามสถานการณ์แล้วก็ฝีมือนะครับจริงๆถ้าเพื่อนๆกด perfect ได้ทั้งหมดเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้อุซบโกลเด้นปอนในด่านนี้นะครับผมแล้วผมก็จะไปลุยกับMihawkแบบไม่มีอุซบโกลเด้นปอนแม่เจ้าเอาแล้วไงแบบนี้จะชนะได้ไหมเนี่ยมาลุ้นกันดีกว่าครับ เรียกว่า หลุดแล้วหลุดเลยนะพี่บอยหลุดแล้วหลุดเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวไม่เป็นไรเราตั้งใจตีครับ ตั้งใจตีเดี๋ยว ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่โหซันจินั่งแล้ว เอาละครับเดี๋ยวเราจะเก็บซันจิแล้วก็ไปต่อที่โซโล เอาล่ะ ลูฟี่2 turn เหรอ ลูฟี่2 turn มาลูฟี่1 turn ฟาดเข้าไปยูฮู เอาละครับเราเจอกับMihawkแล้วนะครับผมโคตรทุลักทุเล <laughs> ยังไงก็ตามแต่ครับเราก็มีเลือดมากกว่า 12,451 หน่วยเลยจัดไปลดไป 2,000 แล้วโดน Dragger Strike เข้าไปหายครับคุณผู้ชมเรียกว่าเราต้องกินเนื้อมาอย่างดีเลยถึงจะได้ HP ประมาณนี้นะครับและ ครั้งต่อไปเขาจะโจมตีเรานะครับเราก็เปิดเกราะไปเลย มาครับ ครั้งนี้คือสติสตางค์ล้วนๆแล้วนะครับผมในการจะเอาชนะให้ได้นั่นเองอะ โอ้โห พอดิบพอดีไม่สุดเลยครับคุณผู้ชม เหลือแค่โจมตีให้ perfect แล้ว ว่ายังไง เอ้ยโอ้โห ยูฮู วู้ฮู้เอาละครับผมทีมเกียร์3ของผมครับกดมั่วกดซัวกดพลาดก็ยังผ่านมาได้นะครับคุณผู้ชมเป็นยังไงครับทีมเกียร์3ครับเลเวลท่าไม้ตายแบบ ไม่น่าจะผ่านแล้วก็กดแบบไม่น่าจะผ่าน <laughs> นะครับผมหวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆสามารถเก็บเรือมิฮอคกันได้นั่นเองเอาละครับผมฉายาดาบดำแล้วก็เรือโลงศพมาแล้วครับคุณผู้ชมได้เรือลำใหม่มาแล้วจนได้สักทีครับกับ ID รองของผมนั่นเองจริงๆเป็นของเพื่อนผมนั่นแหละก็ยึดมาเป็นที่เรียบร้อยไว้ cast ให้คุณผู้ชมรับชมกันอีกรูปแบบหนึ่งของตัวละครที่ไม่ได้ perfect แบบ ID หลักของผมนั่นเองนะครับผมเอาละครับ <laughs> โล่งกันไปเลยนะครับผมเรียกว่าสนุกสุดๆลุ้นสุดๆไว้ติดตามชมกันแล้วกันครับว่า จะมีทีมอื่นอีกไหมยังมีอีกครับยังมีอีกนะครับผมไว้รอดูกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม ยูฮู